อันนี้เขาเรียกว่าถั่วนั่งเด้อพี่น้อง ใครไม่เคยเห็น <laughs>
เนี่ยปลูกนี่รับไหม
กำลังออกดอก
นี่ปลูกนี่รับนี่เลย นี่แต่นี่สวย นี่แต่นี่สวยมากเลยนี่ ไม่รู้พันธุ์อะไรหรอกแต่สวย
เขาเรียกถั่วพันธุ์อะไรเนาะ กำลังออกดอก ออกผลเลยค่ะ อีก3 วัน โอ้โห ลูกดกมากเลย ดอก สวยงามมาก ปลูกรวงหนึ่งนะคะ เกษตร NC ปลอดสารพิษ ปลูกเองกินเองจ้า สวัสดีจ้า